ตลอดทั้งวันนี้มีคณะบุคคลและประชาชนไปลงนามถวายพระพร สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ขอให้ทรงหายจากพระอาการประชวรโดยเร็ว ณ ศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวัง พร้อมทั้งนำแจกันดอกไม้และสิ่งของไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย หน้าพระฉายาลักษณ์ อาทิ องค์กรลูกเสือเครือข่ายสภาวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรม นายวิรชัยนาคมาศผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารพร้อมด้วยคณะ กงสุลกิติมศักดิ์ประเทศติมอร์เลสเต เบญจมาราชาลัยสมาคมในพระบรมราชินูปถัมภ์ สมาคมวิศวะฮินดูปาริชาติ คณะไทยอาสาป้องกันชาติ ชมรมส่งเสริมศิลปะและวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร โครงการเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคหนอนพยาธิในถิ่นทุรกันดาร คณะนักเรียนในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทีมงานผู้บริหารแพทย์และบุคลากร โรงพยาบาล SYH สโมสรลูกเสือวชิระเอกมณี สโมสรลูกเสือภูมิพยัคฆ์ ทายาทครูเตือนพาทยกุลศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดงดนตรีไทย ประจำปีพุทธศักราช 2535 สำนักพระราชวังเปิดให้ลงนามถวายพระพรได้ทุกวัน ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.โปรดแต่งกายสุภาพ และปฏิบัติตามมาตรการในการป้องกันการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 อย่างเคร่งครัด